สวดีเพื่อนๆชาเฟ c บุ๊กค่ะชาโซเชียลแคมนะคะวันนี้ก็พอดีรับหมามาจากนะคะบ้านนาดีด็อกนะคะแล้วก็เลยจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์นะคะเพราะว่าเป็นประสบการณ์ตรงของลูกค้าของเป็นเองแล้วก็เป็นคนใกล้ตัวนะคะที่ได้ทานผลิตภัณฑ์นี้จริงๆแล้วก็เห็นผลแล้วก็อยากจะเอามาอวดนะคะอยากให้เพื่อนๆเห็นนะคะเออเดี๋ยวขอเชิญน,น้องปอค่ะนี่นะคะน้องปอ,อนะคะคือ สวัสดีค่ะค่ะคือเป็นคนที่ขายสุนัขนะคะในบ้านของนายดีด็อกนะคะเราก็สุนัขน้านหลักมากแล้วก็วันนี้จะบอกความสำเร็จถึงผลิตภัณฑ์นะคะก็คือตอนแรกเนี่ยน้องน้องปอหนักเท่าไหร่นะหนัก86นะคะหนัก86นะคะเดี๋ยวจะมีรูปนะคะรูปอยู่ทางด้านด้านที่โชว์ขึ้นมานะคะตอนนั้น86คือน้ําหนักเยอะมากแล้วก็เพราะเพราะสาเหตุอะไรถึงอยากลดน้ําหนักคะอ๋อตอนนั้นเริ่มปวดหัวเข่าอะค่ะเดินไม่ไหวค่ะโอเค เราก็เลยก็เลยแนะนําให้ลองทานดูนะคะแล้วก็เซตแรกที่ให้น้องปอลองทานนี่ทานเป็นเซตตัวไหนเอ่ยเออจะทานเป็นเซตนี้ค่ะเซตกล่องเขียวเนี้ค่ะะอะตัวนี้มีไอพัลซีกับตัวเนี้ยค่ะก็ะะทานไปได้สักพักหนึ่งอะ,ค,ะค่ะค่ะก็คือคู่นี้จะเป็นเกี่ยวกับลดน้าหนักนะคะโดยตรงแล้วก็จะเป็นสินค้าในไทยนะคะปลอดภัยผ่อนออยอแล้วก็มีผลค่าเคียงไม่เอ่ย ไม่มีนะคะใจสั่นจะไม่ไม่ใจสั่นนะคะนอนหลับเป็นปกติแล้วก็ไม่โยโย่นี่นะคะแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับในการลดน้ำหนักตัวที่มีเกี่ยวกับปัญหาอะไรบ้างคะเกี่ยวกับลดน้าหนักตัวยากดื้อยาทานยาแล้วคมอ้วนมาก่อนหรือว่าเป็นคนที่ทานเก่งแล้วก็ไขมันสะสมนะคะอ๋อทุกอย่างเลยนะคะก็คือต้องบอกตรงๆว่าคือนางอ่ะจะมีปัญหาเพราะว่าเคยทานยาลงอ้วนใช่ป่ะในคลินิกในคลินิกแห่งหนึ่ง แล้วก็เกิดอาการโยโย่ oyo, แล้วก็ลดน้ำหนักตัวยากแล้วบวกกับเป็นคนที่ทานเก่งมากใช่เมื่อก่อนทานเวละแปดมือค่ะคะ่ะเป็นคนทานเก่งมากนะคะแล้วตอนนี้ต้องดูต้องดูหุ่นานางนะคะดูแขนดูขานะคะว่าลดลด,ล,ดลงจริงๆตอนนี้ลดไปประมาณเท่าไหร่นะตอนนี้เหลือหกสิบแปดนะคะลงประมาณยี่สิบโลได้ะคะ่ะลดประมาณยี่ลดประมาณยี่สิบกิโลนะคะแล้วก็พอทานตัวเซตเนี้ยคุมประมาณสัก สองเดือนทีน้ <นะ S 2> ประมาณ <พอ S> 2เดือนนะ,ะพอสองเดือนปุ๊บก็เลยเปลี่ยนตัวนะคะแล้วก็พอดีตอนนี้จะเป็นสินค้านําเข้านะคะแล้วก็ทานดีเหมือนกันแล้วก็เห็นผลแต่ว่าในเนี้ยผลิตภัณฑ์เนี้ยจะมีทั้งหมด30สิเม็ดนะคะปลอดภัยผ่านพยอนะคะแล้วก็มีมีสามสิบเม็ดก็คือทานก่อนอาหารเที่ยง20่นาทีนะคะแล้วก็ดื่มน้ำหนึ่งสองแก้วนะคะแล้วก็แล้วก็พอหลังจากสองเดือนเนี่ยแนะนําให้นางทานตัวนี้คู่นี้ อเป็นแอฟริกันกับราสเบอร์รี่ค่ะใน,ในผลิตภัณฑ์จะมีทั้งหมดหกิเม็ดนะคะก็คือสามารถทานได้ก็คือจะคุมอักคือก่อนก่อนอาหารก่อนทานก่อนอาหารเที่ยงแล้วก็ก่อนอาหารเย็นเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ไม่มึนหัวใช่ไหมไม่มึนหัวไม่มึนม<า>หัว<า>ค่ะ,คะแล้วมีความรู้สึกว่า2ตัวนี้ยทานแล้วน้ำหนักลงไวขึ้นด้วยอะคะ่ะแล้วก็นอนหลับเป็นปกตินะคะไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ตอบโจทย์สําหรับคนที่ลดน้ําหนักเกินห้ากิโลเป็นต้นไปเนาะเพราะ,ะ,ะว่าอ้วนมาก สำหรับนี้เองที่จากประสบการณ์ที่ทานมาเนี่ยลงได้ประมาณเกือบ20่กิโลค่ะค่ะเพราะว่าเป็นคนทน<ช>ี่ทานเ <ๆ S 1> ก่งอ้วนมากโยโย่ดื้อยาไขามันสะสมต้นแขนต้นขาใหญ่มากเลยเลยตัวนี้รู้สึกจะตอบโจทย์ได้ด<ม>ีกว่าเซตแรกที่ให้ทานใช่ปะใช่ค่ะค่ะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสินค้านําเข้านะคะแล้วก็ปลอดภยัยแล้วก็มี60เมตรสามารถทานคุมทานทานเห็นผลในเซตแรกเลยแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่า พอนางเนี่ยลดน้าหนัก20กิโลแล้วก็ตอบโจทย์รู้สึกก็พึงพอใจแล้วก็เลยทานเพียงแค่ตอนนี้เหลือทานแค่ตัวนี้ตัวเดียวค่ะค่ะรู้สึกตอนนี้ะน,น,นะคะทานกันดักเอาไว้ไม่ให้กลับไปอ้วนเหมือนเดิมนะคะค่ะตอนนี้จะทานน้องฟอ,อรนะคะตัวนี้เป็นตัวเดียวนะคะแล้วก็แล้วก็ส่วน อย่าลืมตัวนี้ไม่ได้เลยเพราะว่านางทานไหวมากตัวนี้นตัวนี้กำลังจะเริ่มทานนะครับเพราะว่ารู้สึกอยากให้ผิวขาวสวยใสยตัวนี้ทานไปกี่กล่องแล้วเอ่ยตัวนี้ทานไปสามกล่องมีชนีมาทักอะไรบ้างไหมอ๋อมีคนมาทากพราผิวเปลี่ยนไปเยอะค่ะก็เลยบอกว่าจะมาเอาอีกวันนี้คะ่ะก็คือก็คือวันนี้ประเด็นหลักๆเลยคือจะมาดูน้องหมาก่อนเพราะว่าเพราะว่าเป็นเป็นบ้านที่เราเอาเอามาโนานางก็เลยจะมาดูแลวันนี้จะเป็นวันครบรอบที่ฉีดวัคซีนนะคะแล้วก็ ส่วนตัวตะกียที่แนะนําเป็นตัวไอคูตาไทโอนเนี่ยจะเป็นตัวผิวขาวใสโลลิ้วลอยนะคะแล้วก็ปลอดภัยผ่านออยอเหมือนกันนะคะราคาหน้ากล่องเนี่ยของทุกตัวเนี่ยของในออยอเนี่ยอยู่ที่หนึ่งพันสองรอยเก้าสิบาทนะคะแต่ว่าซื้อกับเบนเนี่ยจะจัดโปรโม,มชั่นอยู่ที่เพียงแปดร้อยบาทนะคะสําหรับแปดร้อยบาทแล้วก็ส่วนไอดีเซนเดอร์ที่ส่งไปให้น้องเพชรปักปลาหน้าเปก็จะอยู่ที่แปดร้อยบาทเหมือนกันนะคะแต่ตอนนี้น้องน้องเพชรปักปลาหน้าเปจะชอบตัวนี้มากกว่าจะตอบโจทย์ตัวนี้มากกว่าตัวนี้ก็จะเหลือเพียงแค่แปดร้อยบาทแล้วก็ฟร คนที่ตอบโจทย์แบบบอกตรงๆเลยว่าลูกค้าส่วนมากเนี่ยลดน้ำหนักตัวยากดูยาทานเก่งไม่ชอบออกกําลังกายคุณแม่หลังคลอดไขมันสะสมต้นแขนต้นขาหน้าท้องเนี่ยแนะนาให้ตอบโจทย์ตัวนี้เลยเซ็ตคู่แอฟริกันเอสเอคู่กับตัวลาสบอรี่ตัวนี้จัดโปรแค่เพียง1,800บาทแล้วก็ฟรีค่าจัดส่งนะคะ1,800บาทแล้วก็สามารถทานได้1เดือนในทุกผลิตภัณฑ์เนี่ยทานได้1เดือนแล้วก็ตอบโจทย์ได้สมบูรณ์อ่ะทีนี้ทานจริงไหนไหนโชว์ไหนไหนข่าวว่าเป็นไงมันก็ผอมจริงไหม แล้วก็รูปเนี่ยรูปของรูปของน้องปอเนี่ยไม่มีการตัดต่อดูลีทัสแต่ดัง่งยายนี้คือประสบการณ์ตรงเพราะว่าเป็นคนที่รู้จักที่เราเอาน้องหมาเข้ามานะคะแล้วก็แนะนําผลิตภัณฑ์ให้เขาทานยังไงก็ขอบคุณมากๆแล้วกันแล้วก็สามารถเข้าไปดูที่ Facebook ของเบนนะคะที่ ben I c l e n d e r, b e n ซี s ่ไอ e ซ e เลนเด b e n s a c e y i s l e n d e r นะคะเบนซี่ไอ e ซลเลนเหรือไล ดูในไทม์ไลน์ข้อมูลในไทม์ไลน์หรือสอบถามในไลน์ได้เลยนะคะที่ไลน์เบนซี23 B E N Z Z E Y 23นะคะ B E N Z Z e E Y 23ยังไงก็ขอบคุณมากแล้วกันนะคะที่รับชมผลิตภัณฑ์นะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะไม่ชอบไม่แชร์ก็กดแชร์ยเยอะๆแล้วกันนะคะก็ยังไงก็การันตีว่าเห็นผลจริงเห็นผลไวแล้วก็ราคาถูกกับที่อื่นแน่นอนค่ะยังไงก็คุณมากแล้วก็ขอบคุณน้องปอนะวันนี้ที่มาดูแลน้องหมาให้ด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็ แนะนำสิ่งดีๆบอกต่อกับเพื่อนที่กำลังเลือกหาผลิตภัณฑ์ที่ดีๆแล้วก็ปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียงใจไม่ไม่ไมใจสั่นแล้วก็เห็นผลไวนะคะในเซตในหนึ่งเดือนอยังไงก็ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย